สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบหก เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็เป็นวันโชคดีของหลายๆคนหลายๆท่าน ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ ก็ขอให้ร่ำรวยนะ ประสบความสำเร็จ ลัคนาราศีที่จะมีโชคลาภนะคะ มีราศีพิจิก ราศีตุล ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีกุมนะคะ สีเสื้อที่ใส่แล้วรวย สีทองกับสีเทาใส่แล้วสำเร็จ สีแดงทุกโทน ใส่แล้วคนรักคนเมตตา สีส้มและสีน้ำตาล ใส่แล้วฉุดดวงเป็นการากินีคือสีเขียวทุกโทนนะ เลขเด็ดวันนี้นะ เราจะให้โชคเลข ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด นะ รอง หนึ่ง สาม สองหางที่จะให้นะ สองห้า สองหก แล้วก็ สองเจ็ด หรือว่า ห้าสอง หกสอง แล้วก็ เจ็ดสอง นะคะ ก็สลับกันเอาเนาะ หรือว่าท่านใดที่มีตัวเลขประจำตัวนะคะ ฝันเห็นเลขเด็ดๆ ก็นำไปเสี่ยงโชคเองเลยนะ ฟังเพื่อไปแก้น้ำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดกับหัวข้อที่ว่า กรรมใดที่ศัตรูที่เคยระรานนะปั่นป่วนกลั่นแกล้งคุณ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตาม เขาคนนั้นได้รับผลกรรมแล้วนะ วิบากกรรมใดที่ศัตรูคนนั้นเขาได้รับผลกรรมละนะคะ ที่เขาทำร้ายทำลายชีวิตของคุณเนี่ยแหละ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ซักซิโทเรียส ราศีธนูชาธาตุไฟ วิโกราศีกันธาตุดิน ไฟธาตุไฟ เมษสีธนู แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม พระเซอร์ราศีมีนธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล มาราศีเมษราศีพิจิก จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี เก้า สิบสอง หก สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพลังงานของคุณกับศัตรูของคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะคะ คนที่เขาเคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคุณเนี่ย เกี่ยวข้องอะไรกันบ้าง คุณและศัตรูของคุณนะคะ เกี่ยวข้องกัน วนเวียนอยู่ในชีวิต ของกันและกันนะคะ ไปไปกลับกลับลักลักเลิกเลิก หรือว่านะคะ เป็นการที่เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มีระยะทางมีความห่างไกล คุณอาจจะทำงานอยู่ที่หนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะทำงานอยู่ที่หนึ่ง แต่แสดงว่า ก็น่าที่จะรู้จักกันคุ้นเคยกัน เคยเป็นคนรักกัน เคยเป็นคนคบคนคุยคนสานสัมพันธ์ นะ เคยเป็นคนที่รู้จักกันมากๆ เป็นพลังงานของครอบครัวนะ ญาติพ่อแม่ลูกสามีภรรยาเพื่อนนะคะ เป็นคนที่ทำร้ายจิตใจกันและกัน ทำให้นะคุณข้องหมองใจ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานได้ เพราะเขา นะคะ เป็นพลังงานของคนที่คุณนะคะ มีจิตที่เมตตากับเขา หรือว่าคอยช่วยเหลือให้กำลังใจกัน เป็นคนที่บล็อก บล็อกเขาออกจากชีวิต บล็อกเขาออกจากโซเชียลนะคะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน บนโลกโซเชียลนะ แต่เขาก็ตามส่องตามดูชีวิตของคุณอยู่ นะ นี่คือพลังงานของศัตรูอาจจะดูกว้างนะคะ แสดงว่า คนคนนี้ก็เคยอยู่ในชีวิตของคุณ เคยเป็นภรรยา เคยเป็นสามี เคยเป็นเพื่อน เคยเป็นสังคมนะ ร่วมกัน เป็นคนรักนะคะ เป็นคนที่ มีอาชีพการงานนะ ทำธุรกิจการงานร่วมกัน เคยเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียล เคยเป็นภรรยาเป็นสามีนะคะ โดดเด่นมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กรรมที่ศัตรูเคยทำกับคุณเนี่ย เออ เป็นเรื่องอะไร นะ เราต้องส่องกรรมเขาก่อนนะคะ ศัตรูเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณ คนคนนี้ The Fool เขาไม่สนไม่แคร์คุณ เขาไม่รับผิดชอบ ชีวิตความเป็นครอบครัว ถ้าเขาเป็นภรรยาเป็นสามี เขาก็จะไม่ดูแลไม่ support ไม่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะ ไม่สนใจไม่ใส่ใจ นะคะ ไม่เรียกว่าเหมือนกับ อาจจะเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรบางคนท่านเป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวร เป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงาน นะคะ ที่มีในเรื่องของความอิจฉา หรือว่าชอบตัดสินชอบพูดนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ เออ แล้วก็มีในเรื่องของ The Devil มีความผูกพันความเป็นครอบครัวภรรยาสามี คู่รักคนรัก มีคำพูดคำจาพฤติกรรมที่ไม่น่ารักต่อกัน นินทาใส่ร้ายป้ายสีกัน นะ คุณดูรวย คุณดูเก่ง คุณดูมีความรู้ความสามารถ นะคะ โดดเด่นจนทำให้ใครคนนั้นอิจฉาริษยา นะคะ คุณ คุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน ในอาชีพการงาน ทำให้คนคนนั้น มีความอิจฉาริษยาคุณนะ ที่คุณโดดเด่นมากๆ คุณเก่ง คุณประสบความสำเร็จ นะคุณเหมือนกับว่าถูกเขาอิจฉาเพราะว่าอาชีพการงานของคุณ ถูกเขานะเกลียดชัง เพราะว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตและคุณกับศัตรูคนนั้นก็เคยแต่งงานเคยเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะคะแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบใดๆแต่เขาอยากจะกลับนะคะเข้ามาก่อกวนวนเวียนในชีวิตของคุณนี่คือพลังงานของศัตรูของคุณนะคะ วิบากกรรมที่เขาคนนั้นกำลังจะได้รับ หรือว่าเขาอาจจะได้รับแล้วนะคะ วิบากกรรมเรื่องอะไรที่เขาได้รับไปแล้ว กรรมของศัตรูที่เขา เคยทำร้ายทำลายคุณเขาได้รับผลกรรม เรื่องอะไรแล้วบ้าง อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใครภาพออกมาแบบไหน ก็แปลความหมายแบบนั้นนะคะ กรรมของคนที่เคยทำร้ายคุณเขาได้รับผลกรรม เรื่องอะไรแล้วบ้างเรามาส่องกรรมนะคะ นึกถึงใบหน้าของเขานึกถึงชื่อของเขา หกเหรียญ ตอนนี้เวลานี้ เขาน่าที่จะกำลัง สร้างบุญกุศล เออขยันทำบุญใหญ่เลย ขยันนะมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นใหญ่เลย นะก็ไม่รู้ว่า เออสิ่งที่เขาไปเจอมาเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนนิสัยใจคอนะที่เขาเหมือนกับ อาจจะมองคนอื่นในแง่ลบ คิดร้ายกับคนอื่นพูดไม่ดีกับคนอื่นแต่ตอนนี้เวลานี้เขาเปลี่ยนนิสัยตัวของเขาเองนะมาสร้างบุญสร้างกุศล เพราะนะเดอะมูนเนี่ยไม่รู้เขาไปเจออะไรมานะอาจจะเหมือนกับเจอคู่แข่งเจอเพื่อนร่วมงานเจอคนกลั่นแกล้ง นะเจอคนติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสี เจอวิบากกรรมเจอคนขัดขวางในเรื่องของอาชีพการงานนะคะไม่ถูกสนับสนุนในเรื่องของอาชีพการงานก็เลยหันไปสร้างบุญสร้างกุศล นะเพื่อที่จะเสริมสร้างบารมี ให้ตัวเขาเนี่ยนะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคุณเขาอยากเป็นเหมือนคุณอ่ะเขาอยากเป็นคนจิตใจดีเขาอยากเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตากับเพื่อนกับสังคม นะเขาเริ่มที่จะแบ่งปันเขาเริ่มที่จะถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบคนอื่นนะเขาเริ่มที่จะเหมือนแคร์ความรู้สึกของคนอื่นแล้ว นะจากที่เคยเหมือนกับว่าพูดเอาแต่ใจตัวเองจากที่เคยมองคนอื่นในแง่ลบๆนะคะก็หันไปพูดดีทำดีกับเพื่อน บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เพราะรู้สึกว่าการกระทำของเขา มันทำให้ผู้คนเกลียดชังเขานะคะ เขาก็เลยหันไปพูดดีทำดีกับทุกคน เพราะเขากลัวกลัวการที่จะแบบไม่เหลือใครอ่ะ กลัวการอยู่คนเดียว นะ หันไปพูดดีทำดีก็แสดงว่าเหมือนมีเพื่อนมีสังคมที่รังเกียจเขา นะคะ ไม่คุยกับเขาไม่พูดกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็เลยหันไปทำดีพูดดีกับผู้คนเพื่อนๆในสังคม เขา อยากจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในเรื่องของอาชีพการงานนะเหมือนเหมือนกันกับคุณ นะการที่ตัวของเขาเหมือนกับว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองเก่ง เชื่อมั่นว่าตัวเองฉลาดเนี่ย คือเขาอาจจะเหมือนกับคือมองเพียงแค่ความรู้สึกของเขาด้านเดียวอ่ะ คือเขาอาจจะเชื่อมั่นตัวเองจนเกินไป แต่เหมือนกับผลงาน หรือว่านะความโดดเด่นของเขาชื่อเสียงของเขามันกลับ ไม่ได้รับการชื่นชมเนาะเหมือนเขาพยายามเสนอผลงาน พยายามเสนอตัวช่วยเหลือคนอื่นนะเสนอตัวบอกหัวหน้า นะประมาณแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยเก่ง มีความรู้มีความสามารถนะคะแต่ก็รู้สึกว่า ไม่ได้ผล นะคะไม่มีคนชื่นชม เหมือนผู้คน แหนงหน่ายหน่ายหนีเขาอะนะคะในเรื่องของความรู้ความสามารถ นะคะแล้วก็ทำให้ตัวของเขาคือแบบเครียดกับตัวเขาเองว่าเขาทำอะไรผิด นะทำไมคนถึงเกลียดชังเขาจังเลย ผู้คนไปรับรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขามาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ และกรรมอะไรที่ส่งผลทำให้ศัตรูของคุณ เริ่มที่จะ รู้สึกผิดอะสำนึกผิดนะคะ เป็นการพยายามที่จะขยัน นะสม่ำเสมอ นะอาจจะเหมือนกับว่าเคยทำงานเคยเข้างานสายก็จะเข้างานเร็วมากขึ้น นะเคยพูดไม่ดีกับเพื่อนก็จะหันกลับมาพูดดีทำดีกับเพื่อนนะคะแล้วก็เหมือนกับพยายามเข้าหาคนอื่นก่อน แล้วก็พยายามพูดดีกับคนอื่น นะแล้วก็พยายามที่จะไม่เห็นแก่ตัวนะคะ support นะคะคือทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกับการทำงานกับเพื่อนกับสังคมมากขึ้น นะเพราะว่าเพื่อนรังเกียจ นะคะไม่เหลือใครไม่มีเพื่อนช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพการงาน กรรมอะไรที่มันทำให้ศัตรูของคุณเริ่มที่จะแบบ เรียกว่าสำนึกผิดหรือว่าได้รับผลวิบากกรรม ในเรื่องของอาชีพการงานของเขาเหมือนเขาอ่ะ มีในเรื่องของวิบากกรรม เกี่ยวกับปัญหาการงานเกี่ยวกับปัญหาการเงินเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือครอบครัวแตกแยกนะมีปัญหาพอมีปัญหาการเงินเสร็จ นะคะรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายก็มีปัญหาแบบเออลูกร้องกระจองงอแงสามี นะคะดุด่าว่ากล่าวเออเงินไปไหนหมดไปซื้ออะไรหมดไปเอฟอะไรหมดอะไรประมาณเนี้ยคือมันส่งผลพอไม่มีเงินก็ส่งผลในเรื่องของ ครอบครัว นะ คนใกล้ตัวอะไรเงี้ย ก็ส่งผลทำให้ตัวเขาลำบากนะคะ ส่งผลในเรื่องของคู่รักคนรัก คนในครอบครัว นะ อยากกินอยากใช้ นะ แต่หาเงินไม่ทัน และ วิบากกรรม ที่ศัตรูทำกับคุณ เขาได้รับผลกรรมเรื่องอะไร แม้เขาจะเป็นคนที่เก่งนะ มีความรู้มีความสามารถในอาชีพการงาน เป็นคนที่โดดเด่นมากๆ เป็นคนที่เหมือนกับอาจจะได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน แต่เพื่อนกับสังคมเนี่ย กับ แหนงหน่ายเขานะคะ เพื่อนแล้วก็สังคมที่รู้จักกับเขาหรือว่าสนิทกับเขาเนี่ย กลับไม่อยากจะคบหาสมาคมกับเขา คือเขาจะต้องไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ เพื่อนที่จากที่เคยสนิทพูดคุยด้วยนะคะ หรือว่าจับกลุ่มนินทาซุบซิบกันเนี่ย ก็รู้สึกเริ่มที่จะไม่ไว้วางใจเขา เพราะว่าพฤติกรรมคำพูดของเขาเนี่ยแหละนะ การพูด นะ การนินทา การใส่ร้ายป้ายสีนะ การเหมือนกับทำร้ายคนอื่นนะคะ หรือว่านำเรื่องราวของคนอื่นไปซุบซิบนินทา หรือว่าทำพฤติกรรมที่แบบเหมือน ไม่แคร์คนอื่นอะ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าเหนือกว่า คิดว่าตัวเองที่แบบมีอำนาจในสถานที่ทำงานนั้นๆ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เพื่อนสังคมพากันเหมือนจับมือกันนะคะ แล้วก็ลงโทษคนคนนี้ ลงโทษไม่ให้เขาแบบ เหมือน ใช้อำนาจ ในสถานที่ทำงานนะคะ เออ ประมาณ คืออาจจะมีการพูดการบอกต่อๆกันในพฤติกรรมคำพูดของคนคนนี้ ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้นะ เออ หรือว่านิสัยไม่ดี ไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าเคารพ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าแบบ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคน นิสัยไม่ดี เป็นคน มีในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะนะ มากๆอะไรเงี้ย ก็จะถูกนินทานะกับเพื่อน กลุ่มสังคมต่างๆนะคะ ไม่ได้รับการเคารพ นับถือ และคนคนนี้เขาเจอวิบากกรรมอะไร ความโชคดีกับการที่ตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ใช่ไหม เขาเคยมีผู้คนห้อมล้อมเขา ชื่นชมสรรเสริญยกย่องเขานะคะ แล้วก็มักที่จะเหมือนกับเสนอชื่อเขาอะนะคะ ให้ มีในเรื่องของ เอ่อ อาชีพการงานที่มันโดดเด่นนะคะ ถูกได้รับคำชื่นชม แต่พอมีเรื่องราวปัญหา นะคะ ที่แบบนิสัยของเขาความ toxic ของเขาความเจ้าชู้ของเขาพฤติกรรมของเขาเข้ามา ก็เลยส่งผลทำให้คนคนนี้ เหมือนไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับการเคารพจากลูกน้องจากบริวารจาก สังคมที่ทำงานนะ ก็รู้สึกว่า เป็นคนที่เหมือนเออต้อง ต้องเก็บตัวต้องอยู่นิ่งๆนะ จะทำอะไรจะคิดอะไรจะพูดอะไรแต่ละอย่าง ถูกจับตาจ้องมองนะ เพราะว่าความเจ้าชู้หรือว่าพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ คือชอบ มีพฤติกรรมที่แบบเหมือน เรียกว่าหว่านเสน่ห์กับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว นะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็มีความเจ้าชู้ หรือว่านะคะ ก็อาจจะอาจจะมีพลังงานของคนที่เหมือนชอบนินทาใส่ร้ายผู้อื่น ก็ถูกจับตาจ้องมอง ดูพฤติกรรมนะว่าจะนินทาใครจะพูดถึงใครอะไรประมาณเนี้ย และ คนคนนี้ น่าที่จะเหมือนกับเขาอะเคยได้รับ การชื่นชมสรรเสริญยกย่องจากเพื่อนจากสังคม มีกลุ่มก๊กของเขา มีเพื่อนมีสังคม มีคนที่แบบทำธุรกิจการงานร่วมด้วย ปัจจุบันนี้ไม่มีละ เราต้องทำงานคนเดียว ต้องใช้ความรู้ความสามารถ นะ ต้องทำอะไรคนเดียวนะคะ ใช้แววอยู่คนเดียวเนี่ยนะ โดดเด่นอยู่คนเดียว ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว เหนื่อยลำบากคนเดียวนะคะ เพราะว่า เหมือนกับเพื่อนกับสังคมอาจจะรู้นิสัยใจคอที่แท้จริงแล้ว ว่าเป็นคนมีพฤติกรรมยังไง ชอบนินทา ชอบใส่ร้ายป้ายสี ชอบทำพฤติกรรมที่แบบเหมือน อ่า เป็นกิ๊กเป็นกั๊กกับคนนั้นคนนี้ ความสัมพันธ์นะคะ ที่เหมือนกับว่าชอบทำ ทำให้ชีวิตครอบครัวคนอื่นแตกแยกอะไรเงี้ย คนคนนี้ก็อาจจะ ถูกเพื่อนๆสังคมรังเกียจนะคะ ทำให้เขาเครียด ทำให้เขากดดัน ทำให้เขาเหมือนกับไม่มีสังคมไม่มีเพื่อนฝูงนะ แล้วก็เหมือนต้องอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ถูกจับตาจ้องมองนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของเขาเนี่ยแหละ ชีวิตของเขาไม่มีความสุขนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ นะคะ เขาได้รับผลกรรม ในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ วิบากกรรมเนี่ย มันจะทยอยมาทีละเรื่องทีละเรื่อง มันไม่ได้มาทีเดียวนะคะ และถ้าหากว่า เขาอยากจะขอโทษคุณเนี่ย เออ เขาอยากจะพูดอะไร มีคำขอโทษไหม The Devil in Reverse ถ้าเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลง ให้ชีวิตของเขาไม่อยากเจอวิบากกรรมตรงนั้น นะ ให้วิบากกรรมตรงนั้นมันหมดสิ้นไป เขาอยากจะใช้ชีวิตที่แบบเหมือนเรียบง่าย เขาไม่อยากจะทนทุกข์ทรมานอยู่กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างตอนเนี้ยเวลาเนี้ย เขารู้แล้วว่านะ การที่แบบเหมือน ชีวิตของเขา ต้องเจอเรื่องราวสถานการณ์แบบเนี้ย เพราะเขาเคยทำไม่ดีไว้ นะถ้าเป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่เคยเจ้าชู้เนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่แบบเจ้าชู้นะโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ แล้วก็เห็นแก่ตัว มากๆนะเขาก็บอกว่าคือเขาก็อยากจะขอโทษคุณนั่นแหละที่ เอ่อดึงคุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยหรือว่าในกรณีที่ใครบางคนที่อาจจะ toxic กับคุณ นินทาคุณนะคะทั้งๆที่คุณก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาดนะคะคือคุณก็ไม่ได้อะไรกับใครคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่เขาก็ไปอิจฉาคุณในเรื่องของอาชีพการงาน คุณเป็นที่รักของผู้คนมากมายคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาแต่เขากลับมองว่าคุณเสแสร้งแกล้งทำ นะคำพูดคำจาของเขาที่เคยพูดกับคุณไปเนี่ยเขาก็อยากจะเหมือนกับไปไปเปลี่ยนแปลงอะไปแก้ไขแก้ตัวหรือว่าเปลี่ยนคำพูดในสมัยอดีตอะอ่าประมาณที่แบบว่า ไม่อยากจะไปสร้างปัญหาหรือว่านะไปไปเกี่ยวข้องอะไรกับคุณน่ะคือเขาก็รู้สึกผิดนะในสิ่งที่เขาทำแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงมันแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วกับสิ่งที่เขาทำลงไปก็เลยต้องยอมรับผิด นะคะว่า พฤติกรรมคำพูดที่เขาทำกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับคือณตอนนี้เวลานี้เขารู้แล้วว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาวิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นกับเขาเขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เขาจึงต้องยอมรับชะตากรรมผลกรรมนะที่เขาทำขึ้นนี่คือคำพูดที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะแต่คุณอาจจะไม่ได้ยินเขาพูดแล้ว นะคุณอาจจะไปไกลแล้วคุณอาจจะไปทำงานที่อื่นแล้วคุณอาจจะเหมือนกับมองสิ่งอื่นแล้วหรือว่าโฟกัสสิ่งอื่นแล้วไม่ได้สนใจเขาแล้วแต่คนคนนี้ก็คิดอยากจะขอโทษคุณแม้จะรู้ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาก็ตามนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดขอบคุณทุกการติดตามค่ะ